สวัสดีค่ะ Chehˇ sha laˇ, bonjour. วันนี้ออกจากบ้านอีกแล้ว มาบ้านเพื่อน มากินหมูกระทะ Aujourd'hui, je vais sortir encore chez mon ami, faire le barbecue. Yummy, yummy. มาช่วยหน่อย ธนุชัยมาช่วยหน่อย คนสวยเดินมาตรงนู้นแล้ว
อะไรพี่สุนี สวัสดีจ้า พี่สุนี เป็นยังไงบ้าง เอาของมาเยอะแยะเลยเนาะ
นั่นแหละ
ไปไป
ไป แหม แต่หน้าสวยด้วยวันนี้ เอามาให้เยอะแยะเลย โอ้โห หอมฉุยเลย
มา มา
ว้าว โอ้โห สวย กี่ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย
ถามใครมา
เพลงอยู่ไหนอะ
ใครเหรอ จอยเหรอ
เอส
เอาลูกชาย
อร่อยไหมธนุชัย
อร่อยจ้า
ไม่ เดี๋ยวพวกนั้นมาก็เราก็อิ่มไง
ใช่ ใช่ ใช่
ให้เขาไง
จริง โอ้โห
เมตีน่าและเมลุย
ไปเรื่อยๆ พี่สุนี
ทำไมขายดิบขายดีอย่างเนี้ย
สวยเลือกได้
มันไม่รู้ ตอนนี้น่ะ แทบจะไม่ได้ขายแล้ว
อร่อยมากนะจ๊ะ หมูกระทะ สวยหมดเชียว
จ้า กินกัน
เอา กินดูสิ
โอ้ย ไขมันตายห่าแล้ว
โอ้ thank you ตี สวัสดีคนสวย
โอ้ย ยายจอยสวยขึ้นนะ ทำอะไรมาเนี่ย จิ้ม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 ตลอดเลยไหมเนี่ย
ได้ข่าวว่านางไปจิ้มมานะ โอ้ ข่าวดังมากว่านางไปจิ้มมา
ขอธรรมดาเนาะ
ถ้ากันอยู่ที่นี่
โอ้ นางไป
ไม่ บอก
โบท็อกซ์มา
ค่าแรงไม่เอา เอาจิ้มฟรีอย่างนี้
จะเป็นอะไรกูปวดไปหมดทั้งตัวนอนเจ็บ
โอ้โห ตำ น่ากินมาก
อร่อยไหมคะอันนี้ตำไทยค่ะ ตำไทยยังไม่ใช่
ดูดูดู
สีมันไม่เป็นไทย
ตำถาด
น่าทานไหมคะ เดี๋ยวจะมีเดี๋ยว ถ้าตำแอปเปิ้ลคงอร่อยเหมือนกันนะจะบอกให้เอาแอปเปิ้ลมาตำ
ดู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 
เจ๊ว่าไอ้เค้กมันจะมาอยู่เหรอเอ็ม
ก็หมายว่ามันจะมา
ก็นี่มันกี่โมงกี่ยาม
เขาไม่มาแล้วล่ะสัก3 ทุ่มไปแล้ว
มันไม่มาก็เรื่องมันไปไม่ต้องไปรอ
น่ากินมาก
เจ๊
เอากินเลยเดี๋ยวมาตั้งบนโต๊ะจะถ่ายรูปให้หน่อยแล้วมาตั้ง
พี่จิ๊บ อ่ะมาชิมตีตำไทยเจ๊
เดี๋ยวว่า
อันนี้ตามถาดก็กำลังจะมานะคะอุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
จะเอารสไหนพี่น้อยอ่ะพี่น้อยหวาน
อันนี้
จะบอกว่าหล่อหรือว่าสวยวะคนตำน่ะ
ปู ปู ปลาร้า อันนี้ตำ
อันนี้
หวานไปไหม
ไทย
เค็มอีกไหม
ไหนอ่ะอันนี้เดี๋ยว
น้ำปลาเหรอ นี่ตำไทยแต่สีมันไม่เป็นตำไทยเลย
อันนี้ ปูปลาร้ากำลังจะมา จะตำไทยกำลังตำอยู่
นี่
เดี๋ยวไปบนโต๊ะให้
แต่สีมันถั่วมัน
ไปถ่ายบนโต๊ะ
ขาดอะไรล่ะ
มันขาดสีนี่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันขาดสี
ขาดสีกุ้งแห้ง
แดง
สีเหยเหรอ
อร่อยก็โอเคแล้ว
จะ เอารสนี้ไหมพี่จิ๊บ
น่ากินมากเลย น้ำลายสอ
ต้องเลี้ยงเจ๊อะไรก็ได้หรอก
หวานไปไหมตำไทย
อร่อยมากเต็มพอพอ
ได้ไหมใช่ไหม
เออเอ็มลูกนี้มันหล่อว่ะ
พอพอ พอ
ก็
มันหล่อหรือว่ามันสวยวะ
หล่อสิ
รอสิ
เหรอ
อืม
มันหล่อเหรอ
มาเดี๋ยวไปถ่ายบนโต๊ะจัดให้
แล้วสองสาวนี่ล่ะ
โอ้โหรสชาติดีมากๆเลยเอ็ม
ฮะสองสาวนี่สวยไหมล่ะวะ
นี่ลูกสาวรุ่นแรกค่ะ
แรกแย้มแย้มฝาลงละ
แสบอีหลีด้วยนะ
เจ๊เอาถั่วโรยให้หน่อย
ว้าว
ถั่วโรย
โอ้ยชิมเจ๊
เอาถั่วเลยใส่ให้หมดนั่นแหละเอ็ม
ต้องชิม
โรยไปหมดนั่นแหละ
อืม
เลิก
ลืมเสียดายเอากุ้งมา
อืม
นี่
เดี๋ยว
เลิศมาก
ให้ถ่ายบนโต๊ะ เดี๋ยวนะคะ จะไม่สวย
นี่อันนี้ตำไทย
เดี๋ยว
ถาด
รอเดี๋ยว
อันนี้ตำ ปูปลาร้า เอาสิอันนั้นแอปเปิ้ล แล้วก็
อันนี้
เผือกฉาบอันนั้นไม่ใช่
เสียงสตอมาก
แอปเปิ้ลฮะ
เสียงสตอมากเลย
ไม่ใช่บ้านเราเหรอ
อันนี้คนชิม
อันนี้คนชิมมาดามน้อยส์มาดามน้อยส์
Nice มีตัว S เลยนะมันดับ nice
มาดามน้อยส์
กินกันชนิดที่ว่า
มาจริง
ยังแย่งกินนี้อร่อย
กินไม่นี่
คนไทยกินไม่มีหยุดค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นจน
เอาปูให้
เอมมี่เพลงอ่ะ
พระอาทิตย์ตก
ให้ปู
เอามือถือมาให้ไหม
ไหนอ่ะ
นั่นแหละที่พี่ชาร์จแบตน่ะ
อร่อยอร่อย
พอแล้ว